<laughs> <laughs> วันนี้มาแข่งความสามารถในการเต้นอ่ะงง้นคู่แรกก่อนเลยอ่ะนี่พพลมา ดังน่ารักเหมือนเดิมลูกถิ้วไหวดังสายน้ำอ่ะผมเองกำลังตั๊กอ่ะเชิญเฮ้ยวเดนิดไอ้ไอพ่อลูกคนนั้นซ้อม,มเบาๆนิดนึงรบกวนสมาธิคู่อื่นเขาคูาค่จบมาเต้นอยู่เนี่ยมันแยกสายตากำนันแจ๊ด<ข>อ่ะขอคู่กำนันตั๊ก่อยนะฮะ มันมาจะสายเลือดอ่ะคู่นี้มันเป็นการเต้นที่ <c oughs> เป็นละอองสเต็ปเป็นเมื่อกี้สองคู่เมื่อกี้เอเจ็ด <c oughs> ปีที่เอาเอลูกเป็นยังไงบ้าง <c oughs> ก็กินไก่อย่างเดียวเนี่ยมาต้องกินไงต้องเพิ่มตับเนื้อใช่ไหมลูกใช่ครับ <c oughs> ตอนเอ็มไปเต้นที่เอลเอเนี่ยคนมาทักเกี่ยวกาวสิทักเลยว่าหลอดยังเลยลูกพ่อแจ๊สหลอดยังเลยลูกพ่อแจ๊สโอ้โหมันจะมีมุกมีอะไรกันไหมเนี่ยเราสองคนไอ้นี่ตอบถามอะไรก็ตอบซื่อๆทั้งนั้นนะเฮ้ยเดี๋ยวดิ้ คู่พ่อลูกคุณนี่ใช่ไหมที่ลงวัยร่ำอ่ะที่จับคู่กันที่ไปเต้นมึงสนใจครอบครัวกูจริงนะมึงทำอะไรมึงไปสอบหามรู้ไหมดครับทายทับทายคุณคู่พ่อลูกที่ไปเต้นองค์เทพสามตาแยกคุยขวาเฉยไอ้เราไปแก้บนไงลูกใช่ไหมครับผมเราเต้นอีกรอบนะเทพสามตาสี่รอบสี่รอบนะไม่บนไว้ลองดูซะหน่อยดิบ้านไทยมเห็นผลงานแล้วขนาดนี้ก็ต้องเอาลูกอ่าจัดไปองค์เทพสามตา เฮ้ยกำลังตักตะกักไปหมดเลยอะไรกันกำลังตักเอาอย่างนี้ดีกว่าหรว่าระหว่างลูกคุณกับลูกผมอะลองดูไหมว่าใครอะมันจะเต้นน่ารักกว่ากันองเทพสามตาเนี่ยลูกผมนี่แดกขาดผมบอกให้ขี้ฟันเหมือนเดิมนะลูกชายของผมเนี่ยไม่เคยเป็นรองใครอยู่แล้วโค้งเลยเต็มอะ